ตัวเล็กหน่อยนั่งแล้วแบบชิลๆสบายๆตัว Como ตัวนี้รหัสความยาวกว้างอยู่ที่1เมตร80เซนนี่จากซ้ายมาขวาเมตร80เรียกได้ว่าถ้าใครพื้นที่น้อยหน่อยใช้ในงานคอนโดส่วนใหญ่จะใช้ประมาณนี้แหละเมตร80 2เมตรเมตร60โดยประมาณนะครับตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้เวลาใช้งานเนี่ยไม่ได้กินพื้นที่เยอะแล้วยังให้ความสบายความ comfort ที่มากๆเลยตัวนี้เนี่ยเน้นที่ตัวดีไซน์ตัวแขนเนี่ยจะมีเบาะฟูนุ่มที่ตัว arm แขนด้วยทำให้เวลานั่งพิงเวลานอนเล่นคุณจะนอนอิงตัวแขนนี้ก็ได้ค่อนข้างนั่งสบายมากๆนะครับช่วงคอเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆนะตรงพนักพิงทั้งช่วงคอทั้งช่วงแขนนี่มีหมอนอิงเล็กมาให้อีกหนึ่งใบแบบนี้แต่ไม่ใช้ก็ได้เพราะว่าหลังตรงนี้ค่อนข้างรับเต็มรับดีอยู่แล้วนะครับมาพร้อมกับการใช้สปาโก้ดึงออกมาได้เหมือนกันเหมือนตัวเมื่อกี้เลยดึงออกมาด้านหน้าได้ปรับหลังนอนเต็มไปได้เหมือนกันนะครับใช้เป็นเตียงเสริมก็ได้ตัวนี้ก็ฟังก์ชันครบครันเช่นเดียวกันที่สำคัญคือรุ่นนี้ตัวนี้เราใช้เป็นผ้าของแบรนด์นิทัศน์นะครับผ้าจะสวยงามมี texture ที่ดีมากๆนี่ผ้าน่าจะเป็นรุ่นนี้นี่รุ่นกรีกนี่แบรนด์นิทัศน์สวยตัวนี้อยากให้เข้ามาลอง test สัมผัสดูมันให้สัมผัสที่มีความเนียนมีความนุ่ม texture เนี่ยสวยงามมากๆนี่สีชมพูก็มีนะใครสนใจมีหลายสีฮะเข้ามาลองดูได้ที่สาขาเลียบทางด่วนนะครับใครสนใจเหลือแค่ 23,900 เท่านั้นจากปกติ 25,900 นี่เหลือแค่ 23,900 เท่านั้นครับรับประกันโครงสร้าง 10 ปี 23,900 เข้ามามีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีกนิดหน่อยนะครับลองเข้ามาดูได้